สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเวลาบ่ายสามโมงนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ เราจะได้ชมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่อินโดนีเซียนะครับที่เมืองสุราบายา จะเป็นการลงสนามนะครับในแมตช์ที่สองนะครับของทีมชาติไทย ชุด ยู สิบเก้า ปี บลูล็อกนะครับทีมนี้แหละครับ ที่สนามโกโรราเทนโนเวมเบอร์สเตเดียม มาอีกแล้วครับสนามมาคุของผม แต่วันนี้เราไม่ได้เล่นตอนกลางคืนครับที่จะต้องมาผจญกับ เรื่องเกี่ยวกับแสง ที่มันไม่ค่อยพอนะครับวันนี้เรา อาจจะต้องเล่นกลางแสงแดดนะครับบ่ายสาม พบกับทีมชาติบรูไนครับ วันนี้แหละเราจะได้เห็นการสตาร์ทเครื่องของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ถ้าทำได้นะ นะครับในการเล่นในวันนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบห้า อีก สองสาม วันเนี่ยเราจะพบกับทีมชาติมาเลเซียครับ ถ้าเราระเบิดฟอร์มได้เนี่ยผมคิดว่านะ ในรอบต่อไปถ้าเราเจอกับออสเตรเลียนะครับมีสิทธิ์สูงนะครับ หรือว่าเราอาจจะเจอกับอินโดนีเซียเนี่ย เราก็มีโอกาสนะฮะที่จะผ่านทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศได้ อันนั้นเป็นความหวังของแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ ผมนะครับ ช่องภคินชาแนลเนี่ย ขอให้กำลังใจน้องๆนักเตะ รุ่น ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า ชุดนี้ทุกคนครับ เข้าใจดีครับเกี่ยวกับสถานการณ์และทุกสิ่ง ผมทราบนะครับว่าน้องๆทุกคนตั้งใจ ตั้งใจครับตั้งใจเต็มที่เลยแล้วก็โค้ชเปเรราเองเนี่ยก็มีความตั้งใจสูงยิ่ง นะครับแมตช์แรกนะผมดูมันเหมือนเกร็งๆ การเข้าระบบก็ยังไม่ค่อยดี มีการเปลี่ยนแผนการเล่น กลับมามันยังไม่คุ้นชินหรอกครับแมตช์นี้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์แต่อย่างเป็นทางการทัวร์นาเมนต์แรกนะครับในการ ติดตาช้างศึกที่หน้าอกลงทำการแข่งขันนะเพื่อชาติไทยเนี่ย ไปเพื่อชาติทำเพื่อชาติ นะครับผมเชื่อนักนักนักเตะนะฮะน้องๆทุกคนเนี่ย มุ่งมั่นครับเขาไม่คิดอะไรหรอกครับ เขามีความภูมิใจ ว่าเขาได้ติดตาช้างศึกในการทำหน้าที่นักเตะทีมชาติในรุ่น ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า ปีเพื่อชาติไทย อันนี้นะครับช่องภคินชาแนลขอส่งกำลังใจ การเล่นนะฮะรูปแบบการเล่นต่างๆหลังสามอะไรก็ตามแต่ แมตช์แรกนะ ถามว่ารู้สึกแปลกใจไหมผมรู้สึกแปลกใจครับ รู้สึกแปลกใจกับการเล่นของเราซึ่งมันยังดูหนืดๆมีการส่งหลังบ่อย นะครับคิดดีไซน์วิธีการที่จะบิ้วเกมขึ้นไปเนี่ยยังไม่ได้ทั้งๆที่สิงคโปร์เนี่ยก็ไม่ได้ทีมแข็งแกร่งมาก แต่เราก็สามารถ นะครับเค้นฟอร์มออกมาได้ในช่วงครึ่งหลัง หลังจากที่ playmaker ตัวสำคัญก็คือธนกิจโชติเมืองปักได้ลงสนามมา ทำให้เกมเปลี่ยนไปนะครับโดยประสบการณ์ครับ น้องธนกิจเนี่ยเขาผ่านประสบการณ์ในระดับทีมชุดใหญ่มาแล้ว มันทำให้เขาก้าวข้ามจุดนะฮะที่เรากำลัง ตึงกันอยู่ในช่วงครึ่งแรก สามารถเปลี่ยนเกมนะชักชวนนะทำให้จิตใจของนักเตะทุกคนในสนามเนี่ย เริ่มปรากฏสิ่งที่เรียกว่าการต่อสู้ขึ้นมานะครับทำให้เกมเราดีขึ้นและสามารถไล่ตีเสมอและสามารถชนะสิงคโปร์ได้ในที่สุด ค่อยๆเดินไปแบบนี้นะครับแต่ผมบอกไว้เลยครับว่าความฟิตระดับนี้นะ ผมดูน้องๆทุกคนเนี่ยสิงคโปร์แทบจะตั้งโรงพยาบาลกลางสนาม ผมรู้ครับว่าอากาศมันร้อนครับถึงแม้จะแข่งกันทุ่มครึ่ง อากาศยังยี่สิบเก้าองศาอยู่เลยครับคืนนั้น นะครับอากาศร้อนชื้นครับที่อินโดนีเซีย ที่เมืองสุราบายาชวาตะวันออกเนี่ย ดูอุณหภูมิแล้วมันต่างจากเราประมาณ สามถึงสี่ องศาครับคือเขาร้อนกว่าเรา นักเตะทุกคนเนี่ย ลงไปในสนามในขณะที่ โค้ชใหม่นะครับมาประจำการคือโค้ชเปเรรา แม้ว่าจะลงอุ่นเครื่องกับทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ยที่เขากระโดง เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางหรอกครับ แล้วก็ลง อุ่นเครื่องนะครับกับสมุทรปราการ ครั้งนี้นะครับ ทุกคนจะต้องเค้นศักยภาพออกมาให้ได้ครับตอนช่วงบ่ายเนี่ยเราจะให้กำลังใจนะฮะ น้องๆทุกคนคือทีมชาติไทยนะครับ แฟนบอลไทยทุกคนเอากำลังใจช่วย แล้วก็ ชนะ บรูไนเท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจะกดดันกันครับ เท่าไหร่ก็เท่ากันครับ เท่าไหร่ก็เท่ากันขอให้คืนฟอร์มมาแต่ ผมคิดว่านะ ผมผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะว่าแผนการเล่นหลังสามเนี่ยมันเป็นเป็นแผนการเล่นที่ทรงพลังนะ ถ้าทำได้ถ้าจุดระเบิดได้เนี่ย มันจะกลายเป็นทีมที่ทรงพลังมาก และสิ่งที่ นะครับสตาฟโค้ช ผู้ทำทีมชุดนี้นะครับ ได้วางไว้ก็คือการเก็บตัวอย่างมีระเบียบวินัยเข้มข้น อาหารโภชนาการแล้วก็ฟิตเนส การออกกำลังการ สร้างความฟิตเนี่ยมีสูงมากซึ่งมันรองรับระบบนี้อย่างเต็มที่ ระบบหลังสามเนี่ยมันต้องใช้นักเตะที่แข็งแรงครับ แข็งแรงแล้วก็ มีใจที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นดุดัน ถ้าระบบนี้สตาร์ทติดนะ มันเป็นระบบที่สามารถผมคิดว่าน่าจะต่อกรกับทีมที่เราคิดว่ามาเยี่ยมมากคือออสเตรเลียได้ นะครับถ้าไปถ้าไปใน ในในในทรงนี้อ่ะ ก็ต้องระเบิดฟอร์มเค้นฟอร์มมาให้ได้นะครับอย่างน้อยนะ ในแมตช์ที่เจอกับมาเลจะต้องระเบิดฟอร์มให้ได้ครับในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย อันนี้นะครับ แฟนบอลไทยทุกคนเนี่ยจะรอให้กำลังใจ ไม่ต้องห่วงครับหนักแน่นเสมอเพราะว่า เราจะมา ชักเข้าชักออกไม่ได้นะ ตาที่ติดบนหน้าอกน้องๆทุกคนนะ ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า ใน ตอนบ่ายวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตาปลอมนะครับ ชุดทีมชาติที่ใส่อยู่นะไม่ใช่ชุดปลอม ทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ปลอมครับ ตอนนี้ไม่ต้องผมไม่พูดอะไรอีกแล้วครับนี่คือการแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่งนักเตะที่อยู่ในสนาม สิบเอ็ด คนในบ่ายวันนี้นี่คือตัวแทนทีมชาติไทยครับในรุ่น ยู สิบเก้า ปี ในการแข่งขันชิงชนะเลิศ เพื่อชิงถ้วยอาเซียน ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองสุราบายานะครับ ดังนั้นนะไม่ไม่มีอะไรนอกจาก จะต้องเค้นศักยภาพมาให้เต็มร้อยครับ อัดอั้นไว้ทำไมครับในเกมแรกกับสิงคโปร์ ผมคิดว่าน้องๆมีกำลังเยอะมากแต่มันไม่ได้ปล่อยกำลังออกมานะ นะครับ ปล่อยออกมาให้ได้ครับ ตอนบ่ายเนี้ย นะครับเค้นฟอร์มออกมาให้ได้แล้วผมคิดว่าถ้าสตาร์ทติดแล้วนะ นะครับนักเตะอย่างชโนไทยคงเหม็งเนี่ย นะครับจะต้อง speed นะครับศักยภาพตัวเองมาให้ได้ อ่าแล้วก็ เคลันธนาดอนไลอันนะฮะ เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นักในแมตช์แรกก็เลยลงเป็นตัวสำรอง นะครับผู้เล่นลูกครึ่งที่มีความสูงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ผมคิดว่านะแมตช์นี้ก็น่าจะเห็นการขยับเขยื้อนหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าในเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์เราต้อง อ่าทราบนะครับว่าแฟนบอลทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์มาเขามีความรักทีมชาติไทยทุกคนครับ ก็อาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย สร้างผลงานที่ถูกตาถูกใจ อยู่ในระดับที่ มีความสุข เข้าใจตรงนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือการให้กำลังใจ นะครับในระยะนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะของโค้ชอิชิเนี่ย ถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องแต่ผมนะยืนยันมาตลอดว่าทีมชุดใหญ่ของเราเล่นดีมาก ผมพอใจในระดับสูงเลย นะครับมีอนาคตเห็นแสงสว่าง และยังมีทีมชาติไทยชุดเล็กนะฮะ น้องสุดก็คือ ยู สิบเจ็ด ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ที่ผ่านมาเนี่ย ดังนั้นครับท่ามกลางพัฒนาการฟุตบอลไทยที่กำลังพุ่งก้าวไปเนี่ย นะครับทีมบลูล็อกของเราเนี่ย อาจจะต้องระเบิดฟอร์มออกมาให้ได้ผมเชื่อครับมันไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก เพียงแต่ว่านะถ้าเรา สามารถบูรณาการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามารวมกันได้เป็นเอกภาพเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดมากกว่านะครับในการก้าวเดินไปของทีมชาติไทย ผมถึงบอกไงครับ การลงสนามในบ่ายนี้หรือทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ใช่การไปเล่นๆ ชุดทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ใช่ชุดปลอมครับ ชุดนี้ไปในนาม เอฟ เอ Thailand ครับ เต็มศักยภาพในความเป็นช้างศึก ดังนั้นเนี่ยบ่ายนี้นะครับ เรานะครับครอบครัวฟุตบอลไทยก็จะเชียร์อย่างอย่างเต็มที่ แล้วก็ ให้กำลังใจขอให้น้องๆทุกคนนะฮะ ลงทำศึกกับบรูไนในบ่ายนี้เนี่ยอย่างเต็มศักยภาพเหมือนกัน นะครับระเบิดฟอร์มออกมาให้ได้ครับ ผมรู้นะครับว่า ในแมตช์แรกที่เจอกับสิงคโปร์เนี่ย มันออกมาแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลืออีก สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับ ไม่ต้องเอาไว้ครับเอาไว้หมดเลย นะครับ แมตช์ทางอย่างทางการเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ เราทุกคนที่เป็นแฟนบอลจะคอยให้กำลังใจเต็มที่ครับวันนี้บ่ายสามโมงครับ ชมการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ เอส Play ครับ ส่วนนะฮะ สาย ที่จะเข้ารอบ ต่างๆเท่าที่มองเห็นตอนนี้นะสรุปภาพรวม อินโดนีเซียนะน่าจะเข้ารอบครับ ออสเตรเลียก็ไม่น่าจะมีปัญหาส่วนเวียดนามที่แพ้ นะครับให้กับออสเตรเลียไปเมื่อวานนี้นะฮะหกประตูต่อสอง ท่าทีวันนี้นะครับน่าจะตกรอบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับส่วนเมียนมาถึงแม้ว่าจะเจอกับออสเตรเลียยังมีโอกาส แต่ผลที่เขาเสมอกับเวียดนามมาเนี่ยมันทำให้เขาต้องอาจจะต้องกอดคอกันตกรอบฮะ ทั้งเมียนมาทั้งเวียดนามนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามองไปตอนนี้เนี่ยกัมพูชาก็น่าจะตกรอบแล้วมันคงไม่เหลือทีมไหนแล้วล่ะครับ นอกจากการลุ้นกันนะฮะอยู่ในวงนี้แหละครับสิงคโปร์เองก็มาพลาดท่าแพ้ให้เราแล้ว เหลือไทยกับมาเลเท่านั้นครับที่มีโอกาสได้เข้ารอบโอกาสของไทยกับมาเลเนี่ยสูงถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถ้ากำชัยชนะได้นะไทย ในแมตช์บ่ายนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าระเบิดฟอร์มอ่าใส่มาเลเซียในวันที่ยี่สิบห้าได้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรามีโอกาส ผมคิดว่านะระบบที่ทีมชาติไทยบลูล็อคชุดนี้กำลังเล่นเนี่ย ผมมองเห็นความน่ากลัวนะถ้าสตาร์ทเครื่องติดผมสรุปแค่นั้นแหละครับ และผมหวังว่าน้องๆทุกคนจะสตาร์ทเครื่องได้นะ ระเบิดฟอร์มออกมาให้ได้ ตรงนั้นแหละครับเป็นจุดนะครับที่เราปรารถนาที่จะเห็น ส่วนการต่อยอดขึ้นไปสู่ระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ในเมื่อพื้นฐานความฟิตมาได้ขนาดนี้แล้วนะความแข็งแกร่งมาได้ในรูปแบบนี้ ส่วนแผนการเล่นหรืออะไรก็ตามแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต พื้นฐานของฟุตบอลนะครับเบสิกฟุตบอลให้ได้แล้วก็กำลังให้ได้ตรงนี้แหละน่าพอใจแล้ว ผมเชื่อในดีๆช้างศึกครับผมเชื่อว่าบ่ายนี้เนี่ย นะครับทีมชาติไทยชุดบลูล็อคชุดนี้จะทำผลงานได้ดีครับในการพบกับบรูไน ให้กำลังใจเสมอครับร่วมกันให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยในบ่ายนี้ครับบ่ายสามโมงชมได้ทาง เอ เอส Play ครับ